มีลูกเสือน้อยชื่อเจ้าเสือขี้สงสัย เขาชอบถามคำถามทุกเรื่องที่เห็นในป่า วันหนึ่ง เจ้าเสือเดินผ่านแม่น้ำและเห็นปลาตัวเล็กๆกระโดดเล่นน้ำอย่างมีความสุข เจ้าเสือถามว่า ทำไมพวกเธอถึงมีความสุขจัง ปลาน้อยตอบว่า พวกเรามีน้ำใสสะอาดให้ว่ายเล่น และเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ ความสุขมาจากการแบ่งปันกัน เจ้าเสือยิ้มและเดินต่อไป เขาเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัวมากขึ้น และพบว่าความสุขอยู่ในสิ่งเล็กๆรอบตัว เสียงลมพัดใบไม้ กลิ่นดอกไม้ และการได้อยู่ใกล้ครอบครัว คืนหนึ่ง เจ้าเสือกลับถึงบ้าน เล่าเรื่องให้แม่ฟัง แม่เสือบอกว่า เจ้าเสือเอ๋ย ความสุขอยู่ใกล้ตัวเราเสมอ แค่รู้จัก